สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่เป็นอำเภอบ้านคานะคะ วันนี้นะคะนัทจะพาไปเดินเส้นทางที่เรียกว่าเป็นเส้นใหม่ไหมคะนกร
ไม่
เนาะเป็นเส้นใหม่นะคะ จะชื่อเส้นทางเนี่ยนะคะเห็นนัทยังไม่เชี่ยวชาญเลย <laughs> ชื่อเส้นทางนะเขาบอกว่าเป็นเส้นทางสันเลียงผาเขาจมูกนะคะ แอ่งกะลาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีค่ะ น่าสนใจไหมคะ ถ้าน่าสนใจนะ คือจริงๆทางเนี่ยเท่าที่ทราบนะคะ คือเดินไม่ได้ไกลมาก 2 วัน 1 คืนเนี่ย วันหนึ่งเดินประมาณ 6-7 กิโลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าเส้นทางนี้สวยแล้วก็น่ามาเดินขนาดไหน หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจค่ะ
ระยะทางทั้งหมด 10 กิโลนะครับ แล้วก็จากหน่วยผมเนี่ยไปยันจุดที่เราจะไปเขาเรียกว่า สันเลียงผาเนินกระทิงเนี่ยอีก 7 กิโล ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงถึง 6 ชั่วโมงนะครับ ก็แล้วแต่นักท่องเที่ยวว่าจะบางชุดก็ไปไม่ถึงเหนื่อยกัน ก็แล้วแต่นักท่องเที่ยว จะพักตรงไหนก็บอก จะมีคนนำก็คือแจ็ค คนที่ใส่เสื้อลายพรางนะครับ แล้วก็อีกคนอยู่บนหน่วยเตรียมของ
นะคะ staff เรามี4คน มีวอร์ม มีบอย มีพี่เช มีพี่ลุงวุฒิ
น้องวุฒิน้องวุฒิ
มีอะไรไม่ต้องมาปรึกษานะบอก
ฝากดูแลพวกเราสี่คนด้วย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาประมาณ 45 นาทีได้เนาะ ประมาณ 45 นาทีแล้วก็ถึงจุดเริ่มเดินนะคะ วันนี้ทุกอย่างต้องแบกของเองทั้งหมดค่ะ และนี่กี่กิโลนะนะ
ประมาณ10 กว่าโล
10 กว่าน่าจะประมาณ 12 โลอะค่ะ เพราะว่าต้องแบกน้ำไป2 ขวด แล้วก็ไม่ได้แบกของนานมากแล้วอะค่ะ ตั้งแต่ทริปป่าใต้เลยมี ทำให้มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยชินเท่าไหร่อะ ลองดูแล้วกันค่ะ อยาก adventure ก็ต้องแบกของเองนะคะ พร้อมแล้วแหละไปเดี๋ยวเริ่มเดินกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นทางเดินป่าจังหวัดราชบุรี ชื่อเส้นทางก็คือสันเลียงผาเขาจมูก 2 วัน 1 คืนค่ะ
ไปลูกไป
กล้วยใครเนี่ย
ไปแล้วฮะ ไปฮะไปฮะ ไปฮะ ไปฮะลูก วันนี้นะคะเราจะเดินกันประมาณ 7 ชั่วโมงค่ะ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า 7 กิโลค่ะ เขาบอกว่า 7 กิโลเนี่ย บางคนก็เดินประมาณ 7 ชั่วโมง คือใช้เวลาละกิโลละชั่วโมงนะคะ ซึ่งตอนนี้นะก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะใช้เวลาสักเท่าไหร่นะคะ และมีความเป็นไปได้ที่จะใช้กิโลละชั่วโมง เนื่องจากวันนี้เป็นทางดันขึ้นค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องแบกของเองอีกนะคะ ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้มากเท่าไหร่นะคะ ความแนะนำก็คือควรจะเกาะกลุ่มกันไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ทิ้งห่างกันมากเกินไปค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปจับนาฬิกาแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มเดินกันแล้วค่ะ วันนี้รีวิวเส้นทางไว้บอกว่าเป็นทางชันนะคะ แล้วก็ดันขึ้นอยู่อย่างเดียว ไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลง
เส้นทางเดินป่าสันเลียงผาอยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ ซึ่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีอยู่ในกลุ่มของป่าแก่งกระจานที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจาก UNESCO World Heritage ให้เป็นมรดกทางธรรมชาติของไทยค่ะ ส่วนจะเกี่ยวข้องกันยังไงนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังระหว่างทางค่ะ จุดเริ่มเดินตรงนี้มีชื่อว่าหน่วยพิทักษ์ป่าลำบัวทองยอดเขาจมูก ระยะทางเดินขึ้น 7 กิโลเมตร เส้นทางการเดินในวันนี้ทุกคนลองสังเกตไปพร้อมๆกับนั้นนะคะ ไม่ทันไรก็ดูรกมากๆเลยค่ะ วันนี้เราต้องเดินผ่านป่าไผ่อย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ทางในวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นทางดันขึ้นนะคะ การที่เจ้าหน้าที่บอกว่า 1 กิโลเมตรต่อ 1 ชั่วโมงนั้นแปลว่าค่อนข้างชันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็มีทางราบให้พอเบรกได้บ้างนะคะ และอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่มีหนามเยอะมากๆเลยค่ะ 1-2 กิโลเมตรจะเป็นทางดันขึ้นอย่างเดียวค่ะ สังเกตน้องกระเป๋าส้มไว้นะคะ รู้สึกว่าน้องจะอยู่สูงระดับ 45 องศาได้เลยไหมคะเนี่ย ไปค่ะ มุดป่าไผ่ไปนะคะ ป่าแห้งๆอย่างนี้สิ่งที่ต้องระวังไม่ใช่ทาก แต่คือเห็บลมตัวอันตรายค่ะ เดินไปก็ต้องระวังไปนะคะ แต่ว่าถ้ากลัวมากๆการพกแป้งหมาก็ช่วยได้นะคะ โอ้โห เห็นเส้นทางข้างหน้าไหมคะ นัดนึกว่าเรากำลังลุยด่านอะไรสักอย่างในขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังสัมภาระของเราเกี่ยวกับต้นไผ่ด้วยค่ะ ทั้งต้องก้ม ทั้งต้องมุด ทั้งต้องระวังซ้ายระวังขวา บ่งบอกว่าเส้นทางนี้ไม่ได้มีคนมาเดินเยอะมาก ดิบเอาเรื่องค่ะ
1.3 กิโล 46 นาที ถือว่าเวลาดีเพราะว่ายังไม่ใช่โลละชั่วโมง เริ่มแรกนะ โอเคอยู่
ตอนนี้เราเดินผ่าน 1 กิโลแรกมาแล้วและกำลังมุ่งหน้าสู่กิโลที่ 2 ทางยังคงเป็นทางชันค่ะ
โลที่2 1 ชั่วโมง 9 นาทีกับอีก 2 กิโล กว่า
ประมาณ 2 กิโลกว่าๆเราจะเจอกับดงของกระโถนพระฤาษีค่ะ กระโถนพระฤาษีเป็นพืชที่ค่อนข้างหาดูได้ยากนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แต่ที่นี่มีให้ดูเยอะเลยล่ะค่ะ
3 กิโล กับอีก เดินไปแล้ว1 ชั่วโมง 20 นาที 3 กิโล
ใช่ตรงนี้2 โลกว่าเอง
3
สามแล้วเหรอ
อืม
เพิ่งสามแล้ว
เพิ่ง3
ผมนัดมาได้3พอดีเหรอ
3เป๊ะเลยค่ะ
ครับ
เราจะขึ้นตรงนี้
อ่าฮะ
แนวเนี้ย
กี่กิโลนะขึ้นไปอ่ะประมาณ
แล้วระดับความสูงประมาณ50-100 เมตร
100 เมตร ดันขึ้นไป100
และ
เมตร ความสูง100 เมตรก็ชันอยู่นะ
ความสูง ระยะทางเดินประมาณสัก300-400 เมตรตอน
เดินไปอีก300-400 เมตรถึงจะพ้น เป็นสันเขา
ใช่ ใช่
โอเค แสดงว่าถ้านี่ไกอาใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าจะจบที่7ถ้าไกอา
คือมันชันในช่วงนี้จะชันเหมือนช่วงแรก
เออ
ที่เริ่มขึ้นมาเมื่อกี้
แสดงว่ามันจะหนักสุดก็คืออีกช่วง ยอด1,000 เมตร อันสุดท้าย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเค งั้นก็ไม่น่ามีอะไร
พักทานข้าวเติมพลังกันในกิโลที่ 3 จากนั้นพวกเราก็ออกเดินทางมุ่งหน้าสู่กิโลที่ 4 ต่อค่ะ ลักษณะของป่าช่วงนี้ไม่ได้เป็นป่าไผ่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังดูรกและก็แห้งอยู่เหมือนเดิมค่ะ
กิโลที่3เป็นต้นมา ดันยอดอย่างเดียวค่ะ ทางชันเลยนะคะ ทางที่เหมือนจะลาบจริงๆแล้วคือเนินซึม เอาเรื่องค่ะ ใบไม้แห้งอากาศแห้ง เราไม่เจอทากแต่เราจะเจอเห็บนะคะ ซึ่งอันตรายกว่าทากเยอะ ไปต่อค่ะ ป่าที่แบบเป็นป่าจริงๆอะ เทลก็ไม่ได้ชัดมากค่ะ เข้าสู่กิโลที่3นะคะ เป็นทางดันเนินประมาณ 400 เมตรได้ค่ะ จากนั้นก็จะมาเจอทางราบนะคะ โอเค เจอทีมข้างหน้า เริ่มลงแล้วนะคะ ขึ้นอีกแล้วค่ะ
อ้าว ลงได้นิดเดียวดันขึ้นอีกแล้วค่ะ น้องคนด้านหน้านั้นเขาถือพัดแล้วนะคะ แปลว่าอากาศนั้นค่อนข้างร้อนเอาเรื่องเลยค่ะ
กำลังจะถึง 4 กิโลค่ะ อันนี้ต้นอะไรจ๊ะ ต้นไทรเลย โหดมาก เหรอ โอ้ยเดี๋ยวขอดูชนรงค์หน่อย เดี๋ยวถ่ายไทรก่อน
ตรงนี้เริ่มมีแล้วตรงนี้มาตรงนี้
ใช่ไหม
ใช่
แกเอาท่าไหนแกเข้าไปหน่อย 5G จ้ะต้นไม้ตรงนี้มี 5G จ้ะ
ลำบากเลยตรงนี้
แกเข้าไป นัดต้องไปถ่ายตรงนี้ตัวเอง
สัญญาณ
สวยนะพี่
เออ
ได้ได้
โอเคเพื่อน
4.7
ผ่าน 4.7 กิโลเมตรมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่กิโลที่ 5 และกำลังจะขึ้นไปที่สันเขาค่ะ
อันนี้ลาบสักหน่อย อะไรอ่ะ
ตอนนี้พวกเราผ่านกิโลเมตรที่ 5 มาแล้วนะคะ ทางยังคงดันขึ้นอีกเช่นเคยค่ะ จากการดูระยะทางแล้วนัดว่าชันประมาณ 70% ทางราบ 30% ได้เลยนะคะ ใครไม่ชินนี่มีร้องเลยล่ะค่ะ มาตะกี้ติดค้างไว้ค่ะว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีนั้นเกี่ยวอะไรกับกลุ่มแก่งกระจานที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น UNESCO World Heritage นั่นก็เพราะว่าคำว่ากลุ่มป่าแก่งกระจานนั้นเป็นผืนป่าขนาดใหญ่บนเทือกเขาตะนาวศรีมีพื้นที่ต่อเนื่องครอบคลุม 3 จังหวัดคือราชบุรี เพชรบุรี และก็ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ กลุ่มป่าแก่งกระจานประกอบไปด้วยพื้นที่ 3 อุทยานแห่งชาติ และ 1 เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ ซึ่งได้แก่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน อุทยานแห่งชาติกุยบุรี อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีที่นี่เองค่ะ
ส่งตัวไม่ค่อยดี
โอเค
เดี๋ยวระวังน้ำซับนะ
5 กิโลได้
กินไม่ได้นะน้ำซับ
เห็นเขาลูกโดดๆที่อยู่ด้านบนนั้นไหมคะ อันนั้นก็คือยอด 1,000 หรือว่าเนินกระทิง ที่เราจะขึ้นไปแคมปิ้งในวันนี้ค่ะ สิ่งที่โดดเด่นของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีก็คือจะมีสัตว์ป่าหายากต่างๆที่พบได้ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นสมเสร็จ เก้งหม้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลียงผา ซึ่งมักจะพบในบริเวณภูเขาสูงชัน ทั่วไปในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านี้ค่ะ จึงทำให้มีสันเขาที่นี่ค่ะ เขาตั้งชื่อว่าสันเลียงผา
คือต้นไม้อะสูงมากเห็นไหม ต้องใช้แบบความพยายามในการปีนป่ายนะคะ การแต่งกายคือต้องรัดกุมนะคะ รัดกุมขั้นสุด ยกเว้นว่า ไม่สนหนามเกี่ยวอะไรเงี้ย ต้นไม้เกี่ยวอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันรกมาก เนี่ยเดินไปนะ ต้นไม้ยังเกี่ยวเสื้อเลยค่ะ เพราะฉะนั้น แต่งตัวมานะคะ ให้ รัดกุม สวยจังเลย ตอนนี้ความสูงระดับประมาณ 900 แล้วนะคะ เราจะขึ้นไปที่ 1,000 ค่ะ เริ่มจะมองเห็นวิวแล้วนะคะ แต่ว่าต้นไม้ตรงนี้ก็ยังสูงเหมือนเดิม ถ้าตัวเล็กหน้าเนิ่มไม่เหลือ บอกเลยเพราะว่าจะจมอยู่ในกองหญ้าเห็นไหม ขนาดนั้นยังโดนเลยอะ ยอดข้างหน้านู้นนะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยนี่ตัวนี้เลย เป็นยอดที่เราจะต้องขึ้นไปนอนนะคะ เดินอีกประมาณน่าจะโลกว่าๆเกือบ2โล แล้วก็นี่คือวิว ด้านหลัง
นัดว่าเส้นทางของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี ไม่ได้มีน้ำตกที่สวยงามหรือว่าหน้าผาที่โดดเด่นค่ะ แต่จุดเด่นก็คือความเป็นป่าที่เป็นป่าจริงๆค่ะ เป็นป่าที่มีความสมบูรณ์มากๆ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ 2 กิโลเมตรสุดท้ายก่อนจะขึ้นไปที่ยอด 1,000 หรือว่าเนินกระทิง จุดแคมปิ้งของเราในวันนี้แล้วนะคะ ชนิดของป่าที่เราพบในเส้นทางนี้จะพบอยู่ 2 ชนิดด้วยกันนะคะ พื้นที่ด้านบนนี้เราจะพบป่าดิบแล้งค่ะ ซึ่งเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี ป่าส่วนใหญ่จะเป็นป่าดิบแล้งค่ะ โดยครอบคลุมพื้นที่ถึง 67% เลยนะคะ ป่าดิบแล้งเป็นป่าที่ไม่ผลัดใบ กระจายตัวอยู่ตามสันเขา หุบเขา และบริเวณที่มีลำห้วยที่มีน้ำน้อยๆ หรือมีน้ำเฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้น ก็ดูสิคะ ดูแห้งมากๆเลยค่ะ และด้านบนไม่มีแหล่งน้ำนะคะ ส่วนป่าบริเวณด้านล่างก่อนขึ้นมาจะเป็นพื้นที่ของป่าเบญจพรรณ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 18% ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชีค่ะ ป่าเบญจพรรณจะเป็นป่าโปร่งผลัดใบค่ะ ตอนทางที่เราขึ้นมาจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าจะมีต้นไม้ที่ผลัดใบในช่วงเดือนธันวานี้พอดีเลยค่ะ
ไปเนินสุดท้าย หายใจลึกๆ โชคดีทุกคน
ตอนนี้เราเดินมาถึงเนินสุดท้ายที่จะขึ้นสู่จุดกางเต็นท์ที่เป็นยอด 1,000 ด้านบนแล้วค่ะ เนินนี้เป็นเนินที่ชันที่สุดในเส้นทางเลยนะคะ ระยะทางประมาณ 600-700 เมตรได้ค่ะ แต่ 600-700 เมตรแบบขึ้นเขาชันๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ และที่สำคัญทางไม่ชัดแล้วนะคะ ทางหายไปเรียบร้อยค่ะ มีพี่ๆน้องๆที่เดินตามกันมาหลายคนหลงทางเพราะหาทางไม่เจอ ต้องงมกันอยู่นานทีเดียวค่ะ
โลสุดท้ายค่ะ สู่การขึ้นยอดนะคะ ดันอย่างเดียว เย้7 กิโลจริงด้วย ในที่สุดเราก็มาถึง จุดสูงสุดนะคะ ยอด 1,000 ค่ะ เดี๋ยวหาจุด ลงเปลกันค่ะ เย้ทุกคน เจ๊คิมหลงป่าแล้ว แคมป์กลางอยู่นี่
เพราะว่าน้องมาอยู่ใกล้แคมป์กลางเอาไว้จะได้เอาตัวเองมานอนได้
ใช่ พี่อยู่ตรงนี้ ข้างบนมันพื้นเล็กนิดเดียวเองเนาะ
เราว่าเราโดนทากว่ะ
ไหนอ่ะ
เราหาตัวไม่เจอ
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
ใช่ ไม่รู้เข้าไปได้ยังไง โคตรเซ็งเลย
โดนทากกัด เนี่ย
หาตัวไม่เจอ
อาหารอันโอชะ ปิดฝาได้เลยเนาะ
จอกกูนี่ว่ะ ใช่เหรอ มั่วแล้ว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  โอ้โหเดินมาไม่เหนื่อยเลยนะ ไม่เหนื่อย กองนู้นกองนู้นตัวนี้ไกลไหม
ไหมคะคุณเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
เดี๋ยวผมเข้าให้นะ
สบายเนาะ
สบายสบาย
ทิปชิวค่ะ
กินทุกวันจนเขาแบบไม่ต้องสั่งแล้ว
ได้ยินเสียงรถเขาก็คักมาให้แล้ว
ข้าวโพด30มาอีกแล้ว ต้องสั่งแล้ว
สวย
สวยไหม
สวย
เดินยากไหม
ยาก
เขาเย็นนะ
ไม่ใช่คำว่ายากหรอกมันยอด
เตรียม
1,900อ่ะ
เปิดคลิปได้เดินกลับ
เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แต่มันแบ่งวันแต่มันแบ่งอยู่แล้ว
นี่ก็มาในไปแคมปิ้งนะคะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกค่ะ
ขึ้น
ชิลสบายๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินลงแล้ว จริงๆว่าเหมาะไว้กับการซ้อมขาเหมือนกันนะ เพื่อที่จะไปทริปหนักอะไรเงี้ย เป็นไงคะบ้างคะเมื่อคืนหนาวไหมคะ
เมื่อคืนไม่หนาวเลยครับอุ่นสบาย แต่เส้นทางสายนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาก็
เอาเรื่องนะ
จากระดับ 3 เป็นระดับ 8 เลยนะครับ
โอเคแต่ว่าเราโชคดีนะคะไม่มีฝนค่ะ ขึ้นเป้เลยเหรอ ขึ้นเป้ขึ้นเป้ค่ะใครพร้อมขึ้นเป้ลงก่อนได้เลย
ขึ้นทางไหนกลับทางนั้นค่ะขึ้น7กิโลก็ต้องลง7กิโลแต่ความไม่เหมือนเดิมก็คือทางขึ้นน่ะมันขึ้นชันใช่ไหมคะทางลงจึงเป็นทางทิ้งดิ่งค่ะซึ่งก็ยากอยู่นะคะ เห็นรอยหมีปีนต้นไม้ไหมคะนับแล้วได้5เล็บค่ะดูขนาดของเท้าแล้วเป็นหมีหมาค่ะ เห็นดงหนามตรงนี้ไหมคะอันนี้มันกับดักชัดๆเลยค่ะตรงนี้นัดได้แผลกลับมาเลยนะคะ
ขอกาแฟสักซองครับสีเขียวสีเขียว
ถึงแล้วค่ะ จริงๆ5กิโลกว่าเองอะ เนาะ ขาลงสายตัด 6.9อ๋องั้นก็พอดี7แหละ ถึงแล้ว ไม่เล่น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 
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่เล่น
อาบน้ำดีกว่า
เหม็นมาก เขาอาบน้ำที่ไหนกันนะคะเดี๋ยวเขาจะไปอาบตรงไหน ตรงนี้ก็ได้เหรอ แต่จริงๆก็อาบทันนะเชื่อสิอาบ15 นาทีอะ ถึงแล้วนะคะ ชิล
อ้อน
แหนม
ไปสิงไง
เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
ค่ะ
อะไรอ่ะเดี๋ยวได้ติดตาม
อ๋อ
coffeenutt
Coffee Nut ค่ะ Coffee Nut ค่ะ
นี่แหนมมันต้องกินแบบ
หน่วยพิทักษ์ป่าลำบัวทอง
ใช่ ฝากติดตามคนเหนือโลกด้วยนะคะ
โบกมือ bye bye แล้วโอกาสหน้าจะกลับมาเที่ยวใหม่
เออ